สวัสดีครับ มาตอบคำถามพี่คนนี้นะครับ เขาถามว่ามีดตลาดทั่วไปเนี่ยสามารถลับคมได้เหมือนมีดแพงๆพวกนี้หรือเปล่านะครับ มีดแพงๆก็คือพวกมีดพับแบรนด์พวกนี้นะฮะเล่มละหลายๆพันอะไรพวกนี้ มีดตลาดในที่นี้เนี่ยความหมายของผมหมายถึงมีดที่เราใช้งานทั่วไปมีดครัวหลังบ้านของคุณนั่นแหละครับ ไอตัวนี้เป็นมีดเพนกวินนะครับก็เป็นมีดของแบรนด์ไทยที่หลายๆคนใช้อยู่ ก็จะมีเพนกวินมีคมคมมีกีวีอันนี้เล่มละ100 กว่าบาทเองนะครับใช้มาหลายปีแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ตอบอย่างนี้นะครับ เหล็กเนี่ยสามารถลับคมได้เท่ากันทุกเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กK390 Maxamet M390 หรือว่าเหล็กเนี่ย ทุกเหล็กคมได้เท่ากันนะครับ แต่ความต่างของเหล็กอ่ะ มันจะอยู่ที่ คุณสมบัตินะครับไม่ได้ต่างกันที่ความคม ก็พี่เขาน่าจะไป เคยได้ยินมาอะไรอย่างนี้นะฮะว่าเหล็กแพงแบบนั้นแบบนี้เหล็กแพงดีแบบสุดยอดนู่นนี่นั่นก็ตอบแบบนี้นะครับเหล็กทุกเหล็กสามารถคมได้เท่ากันหมดต่างกันที่คุณสมบัติเช่น2เล่มนี้อ่ะ S30V ตัวนี้มีเพนกวินใช้เหล็ก 420J มีดครัว2เล่มนี้คมเท่ากันนะครับคมเท่ากันเป๊ะๆเลยแต่ว่าเล่มนี้จะอยู่ได้นานกว่าหมายความว่ารักษาคมได้ดีกว่าเช่นมีดตัวนี้เนี่ยกรีดกระดาษได้100ครั้งถึงทื่อ ส่วนเล่มนี้อาจจะกรีดกระดาษได้120ครั้งถึงจะทื่อนี่คือความแตกต่างของมันนะครับแค่นี้ความแตกต่างของเหล็กอย่างที่ผมบอกนะครับสุดท้ายแล้วมันก็แค่เหล็กชิ้นหนึ่งที่นำมาตีขึ้นรูปไม่ได้วิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นสำหรับพวกมีดแบรนด์นะครับคุณใช้งานมันก็จะทื่อถ้าคุณทำตกปลายมันก็จะบิ่นไม่ว่าคุณจะซื้อมาเล่มละ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นก็ตามนะครับถ้าคุณเอาไปลงน้ำต่อให้มันเป็นเหล็กทนสนิมที่สุดในโลกลงน้ำเกลือมันก็จะขึ้นสนิมได้นะครับถ้าโดนกรดมันจะขึ้นสนิมทำตกมันจะบิ่นเอาไปสับตัดฟันของแข็งมันจะหักนะครับก็บอกแบบนี้ ส่วนตัวนี้เหล็ก 420J ก็เป็นเหล็กทั่วไปนะครับหลายๆคนเคยได้ยินเหล็กเบอร์นี้สำหรับมีดบัคนะฮะแต่ตัวนั้นเป็น 420 HC แล้วก็ 420J เนี่ยหลายๆคนได้ยินมาจากมีดโรงงานนะครับเป็นมีด FBIQQ ก็ มันไม่ได้เหล็กที่วิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นนะครับมันคือเหล็กมีดครัวบ้านเรานี่แหละแค่มันเล่มหนาแล้วก็มันอยู่ในรูปทรงที่สวยงามมันก็เลยอัพราคาได้นะครับเหล็กเดียวกันเลยนะครับ 420J กับ FBIQQ กับมีดไทยบ้านเรา นะฮะก็ต่างกันตรงนี้นะครับเบอร์เหล็กต่างกันที่คุณสมบัติไม่ใช่ความคม ส่วนทำไมมีดครัวไทยบ้านเราถึงไม่นิยมลับคมขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันไม่ได้รักษาคมได้ดีขนาดนั้นนะครับลับไปใช้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ทื่อ การใช้งานก็หั่นปาดตัดเฉือนทั่วไปนะครับกรีดกล่องกรีดกระดาษลังหั่นผลไม้หั่นเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้ต้องการคมที่หวานอะไรขนาดนั้นมันทื่อก็ลับก็แค่นั้นเองนะครับหั่นผักหั่นอะไรได้ตามปกติไม่ได้ต้องการคมหวานเบอร์นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่นี้มาตอบคำถามพี่คนนี้ ส่วนใครที่คาดหวังกับมีดแบรนด์ไว้สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ย ถ้าคุณคาดหวังเยอะๆคุณจะผิดหวังนะครับมันก็แค่มีดหนึ่งเล่มถ้าคุณเล่นไปสักระยะแล้วคุณก็จะตระหนักได้นะฮะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับมีเหล็กหนึ่งชิ้นมีด้ามจับหนึ่งอันต่อให้มันจะเป็นเหล็กอะไรก็ตามนะครับถ้าคุณใช้งานมันก็จะทื่อเหมือนกันหมดมันไม่ได้วิเศษวิโสขนาดที่ว่าแบบอุ้ยไปสับกิ่งไม้ฉับเดียวขาดฟันตะปูได้สับก้อนหินได้ไม่ใช่นะครับ ทำทุกอย่างได้เหมือนกันเลยนะครับสองเล่มนี้ความสามารถเหมือนกันเป๊ะๆเลยกรีดหั่นตัดเฉือนถ้าเอาไปฟันไม้แข็งสองเล่มนี้จะบิ่นเหมือนกันนะครับทำตกปลายก็จะบิ่นเหมือนกัน ถ้าเอาไปแช่น้ำก็จะขึ้นสนิมเหมือนกันนะฮะ มันคือมีดที่พับได้เล่มนึงแค่นั้นเองนะครับ